ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการทำการทดลองกันนะคะ ครูก็มี คิว อาร์ Code ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุมาให้นักเรียนได้ศึกษา ประกอบกับวิดีทัศน์เรื่องการวัดน้ำหนักของวัตถุ โดยนักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้เลย หรือจะเข้าไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ จากนั้นกดไปที่เพิ่มเพื่อน และสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววณิชา ศรีพลาย วันนี้นะคะจะมาทำการทดลองเรื่องการวัดน้ำหนักของวัตถุ รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ ก้อนหิน กระเป๋าสตางค์ ดินน้ำมัน ถุงพลาสติก และเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทดลองจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทดลองนะคะ ขั้นตอนแรก คาดคะเนว่าสิ่งของเหล่านี้นะคะ ซึ่งได้แก่ก้อนหิน กระเป๋าสตางค์ และดินน้ำมันนะคะ ว่ามีน้ำหนักเท่าใด จากนั้นนะคะ บันทึกผลลงในใบกิจกรรมค่ะ จากนั้นนะคะทำการทดลองเพื่อตรวจสอบสมมติฐานโดยนำกระเป๋าสตางค์ใส่ลงไปในถุงพลาสติก จากนั้นนะคะนำถุงพลาสติกแขวนบนตะขอของเครื่องชั่งสปริงแบบแขวน อ่านค่าและบันทึกผลลงในใบกิจกรรมค่ะ จากนั้นนะคะทำซ้ำอีกสองครั้งแล้วหาค่าเฉลี่ยค่ะ ต่อมานะคะนำดินน้ำมันใส่ลงไปในถุงพลาสติก จากนั้นนะคะนำถุงพลาสติกแขวนบนตะขอของเครื่องชั่งสปริงแบบแขวน อ่านค่าและบันทึกผลลงในใบกิจกรรม ทำซ้ำอีกสองรอบแล้วหาค่าเฉลี่ยค่ะ และสุดท้ายนะคะนำก้อนหินใส่ลงไปในถุงพลาสติก จากนั้นนะคะนำถุงพลาสติกแขวนบนตะขอของเครื่องชั่งสปริงแบบแขวน อ่านค่าและบันทึกผลลงในใบกิจกรรม ทำซ้ำอีกสองรอบแล้วหาค่าเฉลี่ยค่ะ